เจอแล้วจ้าพี่น้องดอกหนึ่ง โอ้ยเพิ่นมาเกิดจนเฒ่า เอาได้บ่น้อ ป๊าดสองดอก เฒ่าแล้วบ่นี่พี่น้อง ก็ลองเบิ่งก่อน เกิดจังได้อย่ามาเกิดในหากใหม่ โอ้ยเพิ่นขึ้นบ่ได้พี่น้องเบิ่ง เห็ดผึ้งแม่มดพี่น้อง ดอกนี้เด้ เบิ่งเบิ่ง ขึ้นในหากใหม่ อุ้ยเอาได้อยู่พี่น้องเพิ่นยังแข็งอยู่ เต็มฝ่ามือข่อยเลย เอาไปได้ก็สิเอาไปปล่อยแถวๆบ้านข่อย นี่ ข่อยสิเอาไปเป็นเชื้อแถวบ้านข่อยเด้อพี่น้อง เอาไปเป็นเชื้อจ้า บ่ได้เอาไปกินเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ทันเฒ่าดอกแต่ว่าก็บ่เอาไปกินดอกเนี่ย ข่อยสิเอาไปปล่อยแถวบ้านข่อย ป่าใกล้ๆบ้านข่อยนะพี่น้อง โอ้ยดอกนี้ใส่ได้อยู่พี่น้อง ดอกนี้ยังบ่เฒ่า ดอกนี้ยายแก้วเอาจ้า งามบ่พี่น้อง ดอกนี้ข่อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิเอาไปแกงเบิ่ง หม่องเพิ่นอยู่ ดอกเดียวก็แกงได้นะพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังน้อ บ่เคยกินเด้อบ่เก็บจ้า เห็ดไข่มุกพี่น้อง ข่อยบ่เก็บเด้อค่ะ อุ้ย มีห้อยคนเก็บไหมพี่น้องนุ่น เก็บซะเป็นหยังล่ะเอาไปตำแจ่ว โอ้ เบิ่งกันดู มีหนอนบ่ โอ้ยหนอนนี่เห็นบ่หนอนพี่น้อง หนอน ส่งมีคนมาเก็บไหม เนี่ย ดอกง่ายหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง นี่อีก ส่ง อันนี้ก็แม่น อุ้ยดอกนี่ บางทีเราพี่น้องนอน ออกมาหนอนก็กินหมด เห็ดไข่มุก เห็ดสีชมพู อันนี้บานละ งามแต่ว่าเขาบ่ได้เก็บเด้อค่ะ มีแต่เห็ดที่เฮาบ่ต้องการออกพี่น้องเอ้ย เห็ดที่ต้องการก็บ่ออกเบิ่งสภาพป่า จักรยานน้อยข่อยจอดอยู่พุ่นนะ นี่เห็ดมันปูก็ออกแล้ว นี่ แต่ว่าข่อยบ่เก็บเด้อพี่น้องเพิ่นน้อยๆโพดอยู่ เพิ่นยังน้อยอยู่นะปล่อยไว้ซะก่อน ห่วยห่วยห่วย มีหลายอยู่เด้อ เอาซะเป็นหยังล่ะพี่น้อง ห่วยห่วย เก็บท่อนแล้วเห็นหลายบ่ เริ่มหลายพี่น้องค่อยเก็บดีกว่าเนาะ เดี๋ยวกลับไปเอาหมองเก่า ใส่ได้อยู่เด้นี่ ผัดใส่เนย เดี๋ยวสิกลับไปเอาสองสามดอกนี่พี่น้องเอ้ย มาซองปลาคิดว่าเพิ่นสิบ่ออกแม่พี่น้อง เสียงลม นี่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ได้พัดหนึ่งอยู่เด้อค่ะ หลายอยู่เด้พี่น้อง เสียงเครื่องบิน โอ้ย ข่อยบ่มักเก็บเลยเห็ดอันนี้ มันดอกหน่อยไหม ข่อยดึงมูลเบิดเลยเห็ดอันนี้ แต่ว่ามื้อนี้มาป่าแล้วก็เลยต้องเอา จำใจต้องเอาเธอไปแกงสักหน่อย จักรยานน้อยก็ไปไสแล้วเนาะนี่ คือสีงามแท้ สองดอก สามดอกพี่น้องเบิ่ง สามดอกเด้อค่ะ เห็ดมันปู ปื๊ดขา นี่ เห็ดมันปูมาแล้วจ้า โอ้ย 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 กล้องก็ได้ เห็บขึ้นข่อยพี่น้องเอ้ย เห็บขึ้นข่อยตั้งสองตัว ก้มลงไปเก็บเห็ดนี่ เห็บขึ้นไหม โอ้ จ้องแต่สิขึ้นคนแท้เห็บนี่ก็ได้ พี่น้องเจ้าเบิ่งหยังนำข่อย เจ้าเห็นเห็ดดอกนี่บ่ เพิ่นออกอยู่ข้างถนนนี่แหละพี่น้อง สิพาเบิ่ง ข่อยปั่นจักรยาน ว่าสิกลับบ้านละพี่น้อง มาเจอเพิ่นอยู่ข้างทาง โอ้ ได้แกงแล้วพี่น้อง ได้แกงแล้ว สรุปแล้วข่อยได้แกงแล้วพี่น้อง เห็ดมื้อนี้ข่อยได้แกงถ้วยหนึ่งแล้ว เห็นนำข่อยบ่น้อพี่น้อง อย่างสวยงาม ออกอยู่ข้างทางนี่แหละพี่น้องเอ๋ย เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งเลือดจ้า ป่าเห็ดพี่น้อง ได้เห็ดผึ้งเลือดสองดอก ได้สองดอกก็ได้แกงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ป่าเห็ดพี่น้อง ป่าเห็ด ได้ถ้วยหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย สรุปเห็ดมื้อนี้ มาส่องป่าก็ได้ส่ำนี่แหละพี่น้อง ป่าแห้ง ฝนบ่ตก สภาพป่าพี่น้องเอ้ย ป่าบ้านเขาเจ้างามบ่พี่น้อง ชมบรรยากาศในป่าเห็นบ่ ข้อยก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปยายแก้วก็ได้ กลับไปฮอดบ้านก็สิต้มแกงซะแล้ว พี่น้อง สดฮ้อนๆ นั่นแหล้ว